Hi guys, welcome to PRAEMAI Channel วันนี้นะคะแพรไหมจะมาทำคลิป Online Class of University นะคะ ก็คือวันนี้นะคะจะมาเรียนออนไลน์หนึ่งวันนะคะทุกคน ก็คือแบบ เราเปิดเทอมนะคะ ก็ขึ้นปีสองแล้วแต่เรายังไม่ได้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะแพรก็เป็นรุ่นพี่ปีสองแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็แบบ อดเจอน้องๆปีหนึ่งอ่ะทุกคนแล้วก็แบบเราต้องมานั่งเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะเนาะทุกคนต้องเข้าใจสถานการณ์เออสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือแบบ ลามมาตั้งสองปีนะคะ ทุกคนมันก็แบบ ทำให้เราอดเจอน้องๆปีหนึ่งนะคะ เราก็เลยแบบ อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ดู รอเรียนนะคะ รอเรียนเก้าโมงนะคะ ตอนนี้ก็อีกหกนาทีค่ะทุกคน ค่ะอาจารย์ก็แบบส่งคลิปเสียงมานะคะ พร้อมที่จะเรียนหรือยังนะคะ แล้วก็ส่งเป็นแบบอ่า พี ดี เอฟ เป็นไฟล์งานหรือว่าแบบสไลด์มาให้ดูนะคะ ตอนนี้ ก็รอเพื่อนๆที่จะมาเข้ากลุ่มนะคะ นี่ส่งอะไรมาก็มีอีกแล้วนะคะ ก็เป็นวิชาแรกนะคะ เช้านี้ก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ หรือ English Major นะคะ เป็นภาษาอังกฤษที่แบบสื่อสาร เป็นภาษาที่แบบสื่อสารต่างประเทศ แบบเวลาแบบไปบริหารที่บริษัทอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษที่สำคัญด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็ส่งงานมาให้เรานะคะ ทุกคน เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะ นี่ จะกดเข้าไปดู Open ไฟล์งาน อ่า จะเป็นไฟล์งานนี้ โอ้โห English นะคะทุกคน โอ้โห น่าจะง่ายอยู่นะทุกคนดูสิ น่าจะให้อ่าใส่คำถามนะคะ เพราะว่ามีเครื่องหมาย question mark นะคะทุกคน Useful thing นะคะ What are you there นี่จะให้เติมนะคะ นี่จะเป็นกล่องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นหัวข้อ Label the time about and ask and answer the question นะคะ ข้อหนึ่งจะเป็น uh, What's the most useful thing way What's the last useful thing way อันนี้ก็จะเป็น Which one do you use every day Which one do you need to replace way Which one lasts a long time How long question mark หมดเลย นี่จะเป็นคำถามนะน่า ตอนนี้ก็มาแล้วนะคะทุกคน คือตอนนี้ทุกคนปิดกล้องอะ่ะ นี่คือแพรไหม คือนี่
เก้า ใช้เวลาประมาณ
ตอนนี้ก็ ที่จะเริ่มเรียนแล้วทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปนั้นอาจารย์จะถามดูนะ อันนี้คืออะไร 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 โอเค มาดูอันนี้ให้หน่อยนะ ลูกมีเก้าเองนะคะใช้เวลาสิบนาทีนะหนูก็เอามาลองข้อหนึ่งคืออะไรสองอะไรสามอะไรสิ่งสำหรับหนูน่ะ ที่มีประโยชน์นะในชีวิตของหนูอะไรบ้าง ก็มาบอกเลย แล้วก็หนูต้องมีเหตุผล หนูเลือกอันนี้เพราะว่าเห็นไหมมีมีไหวนะ โอเค เอามาลงในสมุดก็ได้ไอ้คำถามเขียนก่อน แล้วก็คำตอบอะไรคะ ข้อสอง number two what's the least useful thing ไหนก็ได้นะลูกนะไม่ต้องไม่ต้องออกจากตัวคอก็ได้ แต่ว่าหนูปิดเสียงปิดเสียงนะคะสิบโมงครึ่งสิบโมงครึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็จะขับมาถามหนูนะคะ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
เข้าใจไหมคะโอเคลูกโอเค
Yes เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
จ้าสิบโมงครึ่งลูกนะ โอเคอ่ะทำงานได้เลยสิบโมงครึ่งค่ะ
อาจารย์สั่งงานแล้วก็ไปทุกคนสิบโมงครึ่งแล้วอาจารย์จะบอกว่าอาจารย์จะกลับมา ตอบคำถามนะคะ คือแบบประมาณว่าอาจารย์จะถามคำถามเราแล้วให้เราตอบนะคะ ทุกคนนั่นแหละ สิบโมงครึ่งเราเจออาจารย์จะกลับมาอีกครั้ง แล้วก็นะคะ อาจารย์ก็ได้เข้ามาแล้วก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรา อาจารย์ก็ให้งานที่แล้วส่งนะคะ นี่ ส่งงานแล้วก็จะเขียนลงในสมุดนะคะ ทุกคนแล้วก็ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มไลน์นะคะ ส่งเข้ากลุ่มไลน์แล้วอาจารย์ก็จะเช็คชื่อให้เรานะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อน ตอนนี้นะคะ ทุกคนแพทก็เรียนเสร็จแล้วก็เป็นเวลาแบบ เที่ยงแล้วนะคะ เที่ยงจะใกล้จะบ่ายแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาเรียนภาคบ่ายต่อนะคะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีอ่าอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็จะมากินราเมงค่ะทุกคน ราเมง หิว อืม หิวมาก จะมาเรียนเป็นออนไลน์ในแอปพลิเคชันนะคะ จะเรียนอะภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้คือแบบนอกตารางเรียนนะคะ อันนี้คือแพรจะเรียนเองนะคะ ทุกคนก็คือแบบแพรอยากพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ ทุกคนแล้วก็แบบ อ่า ตอนนี้คือภาษาอังกฤษแพรคือแบบ นิดนึงอ่ะทุกคนได้แค่นิดนึงแต่ถึงไม่ได้กับแบบโง่มากอะไรขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็คืออ่านได้แล้วก็แปลได้เป็นบางอ่าประโยคนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้แบบ อ่าโง่อะไรขนาดนั้นนะคะ ที่จะไม่รู้ภาษาอังกฤษเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ ช่วงบ่ายแพรก็จะมาเรียนเป็นออนไลน์ภาษาอังกฤษในเอ่อในแอปพลิเคชันกันนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะได้แบบรู้คำศัพท์มากขึ้นนะคะ ว่าคำนี้คำนี้มาจากไหน แล้วก็คำนี้เป็นประโยคอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนภาษาอังกฤษคอร์สของแพรเองกันดีกว่าค่ะทุกคนไปกันเลย
ต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนออนไลน์ของ Unbox English นะครับ
นะคะถ้าเรียน ถ้าเรียนจบอ่า ซีซั่นที่หนึ่งแล้วเราก็มาต่อซีซั่นอ่านี่ที่สองที่สองแล้วก็ที่สามนะคะ
ซึ่งคอร์สเรียนนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในคอร์สเรียนฟรี ในดับเบิลยู
ทุกคนที่สี่ที่ห้านะคะ มันจะมีไปเรื่อยๆนะคะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท unboxenglish ดอท com ของเรานะครับซึ่งว่ามันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมอ่ะเราเปลี่ยนใหม่นะครับ
ทุกคน
เปลี่ยนใหม่เป็น how many มากเท่าไหร่ pencils ดินสอ are there ที่มีอยู่ อย่างนี้ละกันนะครับ are there คือที่มีอยู่เนาะ How many pencils are there? ระหว่าง how many กับ
Or
are there นั่นเอง
how many
เนาะ
pencils are there?
อ่า
ถ้าเป็นครอบครัวเช่น
อย่างเช่นในนี้ pencils กับ people
How many people are there?
นะครับเกร็ดเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะครับ ก็คือเวลาที่เราถามว่ามากเท่าไหร่นะครับจำนวนนะครับ many how many คือจำนวนมากเท่าไหร่ ที่เราสามารถนับได้เนาะ คำศัพท์ที่เราถามถึงนั้นน่ะจะต้องเป็นคำศัพท์ที่เติม s หรือมากกว่าหนึ่งนั่นเองเนาะเพราะเราถามว่ามากเท่าไหร่ไง แสดงว่ามันก็ต้องมีหลายอันไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะถามว่า how many pencils เห็นไหมฮะเติม s pencils are there นะฮะหรือ how many people are there นะครับคำว่า people เนี่ยมันแปลว่าคนหลายคนอยู่แล้วนะครับ ถ้าคนคนเดียวจะเป็น a person
แปลว่าคนหลายคน
นะฮะ จะเป็น a person
Or
อ่าส่วนคนหลายคนคือ
a person
people
a person เห็นคนหลายคนคือ
นะฮะมันเป็นคำศัพท์เฉพาะ
people ถ้า
อ่าเหมือน
ถ้าเห็นคนหลายคน ก็แสดงว่าเป็น people.
a man ก็เป็น men a woman ก็เป็น women
How many a people are there?
อย่างนี้นะฮะก็คือเป็นคำศัพท์เฉพาะที่ไม่ต้องเติม s เข้าไปแต่เปลี่ยนคำพูดนะครับ คือคำที่มีคนเดียวกับคำที่มีหลายคนเนี่ยเป็นคนละคำกันนั่นเองนะฮะอ่ะ How many pencils are there? มากเท่าไหร่ดินสอที่มีอยู่นะครับ เราก็จะต้องตอบว่า มีอยู่ สามดินสอ
Three.
<laughs> ใช่ไหมมีอยู่สามดินสอ
แสดงว่าเป็น three
ซึ่งเราก็ตอบว่า there are
three pencil
three pencils นะฮะ there are มีอยู่ three pencils สามดินสอ
there are three pencil สามดินสอนะคะ เพราะว่าดินสอมีสามแท่ง
ให้เราคิดเป็นแบบนี้เลยนะครับ เหมือนบทที่แล้วเลยนะครับ three pencils ก็คือสามดินสอเราก็คิดเป็นแบบนี้แล้วให้เราเข้าใจเลยว่าอ่าสามดินสอมันคือดินสอสามแท่งนั่นแหละ
บทที่แล้วก็คือบทที่หนึ่งนะคะเพราะว่าแพรเรียนจบไปแล้วนี่ก็คือบทที่สอง
อืมแต่ภาษาอังกฤษเขาจะไม่ต้องมีคำที่บอกว่าเป็นแท่งหรือเป็นอะไร
ดินสอสามแท่ง There are three pencil
นะฮะเขาจะบอกไปเลยว่าสามดินสอ
ถ้าจุดคำแล้วนะคะ เวลาเขียนมันต้องมีจุด full stop ด้วยนะคะทุกคน
อ่ะมันจะง่ายกว่าภาษา ไทย ภาษาไทยต้องบอกว่าดินสอสาม
แบบถ้าเราเขียนจบประโยคแล้วจะมีเป็นจุดๆ full stop นะคะทุกคน
แล้วต้องบอกด้วยว่าสามนั้นนะลักษณะของมันคือแท่ง
อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ
นึกออกไหมฮะมันคือลักษณะนามเนาะแต่ภาษาอังกฤษเขาจะไม่พูดลักษณะนามเวลาที่พูดถึงสิ่งของแบบนี้นะครับอ่ะเขาก็เลยพูดไปเลยว่ามีสามดินสอเนาะอ่ะมาภาพทางขวา how many people are there how
ถึง in on under นะคะตอนนี้
มี แมวอยู่หนึ่งตัว พูดนำขึ้นมา
แบบใช้เป็น is
เกริ่นขึ้นมาว่ามีแมวอยู่หนึ่งตัว แล้วเราจะบอกว่าแมวตัวนั้น
เช่น there is a book
นะฮะ แมวตัวนั้น
there is a cat
อยู่ใต้
แล้วก็
ใต้อะไรอันนี้ใต้อะไรใต้เตียง
the books is
นอนแล้วกันอ่ะ
on the table เพราะว่าหนังสือตรงนี้อยู่บนโต๊ะนะคะ
แมวตัวนั้นอยู่ใต้เตียงนอน
นี่คำนี้
เราก็บอกว่า the cat is
the cat
under the bed.
under นี่เขาก็บอกว่า the cat is under
The cat is under the bed
the bed
นะฮะ under แปลว่าใต้
under แปลว่าใต้
is under คืออยู่ใต้
เพราะว่าน้องแมวอยู่ใต้อ่า
เนาะ
ใต้เตียง
อ่าเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมครับอ่าลองดูรูปที่สามนะครับ
รูปที่สามเป็นน้องหมาสี่ตัว
มีหมาอยู่ กี่ตัวนะครับ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่มีอยู่สี่หมานะครับ
four
มีอยู่สี่หมาคือ อะไรครับ
four
There are four
There are four dogs
dogs. อ่า
dogs
There are four dogs.
There are four dogs แล้วก็ตามด้วยจุด full stop นะคะทุกคน
มีอยู่สี่หมา
ถ้าจบประโยคแล้ว
แล้ว หมาเหล่านั้น <laughs> หมาเหล่านั้นอยู่อยู่ไหนฮะ อยู่ใน
อยู่
รถ
ในรถ
นะหมาเหล่านั้นอยู่ในรถเราก็จะบอกว่า
ท้ายกระบะ
the dogs
The dogs
are in the car. The dog
The dogs are
นะ the dog ก็ต้องมี
in the car.
s เพราะเราหมายถึงสี่ตัวนั้นนะ The dogs are in the car.
In the car เติม s
In คือ
เพราะว่า
ในนะฮะ are in
เติม s ก็คือสุนัขหลายตัวนะคะ ถ้าไม่เติมก็คือ
โอเคนะฮะก็มีมีอะไรบ้างฮะมี
ต้องเป็นสุนัขตัวเดียวนะคะทุกคน
in ใน
s ก็คือสุนัขหลายตัว
มี under ข้างใต้ แล้วก็มีฮะอ่า นั่นแหละคือเวลาที่เรามองเห็นของต่างๆ
นี่
ของสิ่งของต่างๆของสัตว์นะเราก็จะเห็นว่ามันอยู่
ภาษาอังกฤษถ้าตั้งใจนะทุกคนคือง่ายมากเอาจริง
ในนั้น อยู่บนโต๊ะ อยู่ใต้โต๊ะ อยู่
อันนี้หนังสืออยู่บน
บนหลังคาอ่าก็ว่าไปนะครับ
โต๊ะ น้องแมวอยู่ใต้เตียง
อันนี้มันคือเราเป็นคนบอกใช่ไหมว่าหมามันอยู่ในรถ
น้องหมาอยู่บนรถ
แมวมันอยู่ใต้เตียง
อืม โอเค
หนังสือมันอยู่บนโต๊ะ The apple แต่ว่าถ้าเป็น the apple มันปากมันไปยากถ้าจะพูดให้ให้ออกเสียงให้ถูกอะปากมันจะไปปากปากมันจะไปยาก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยออกเป็น the apple นั่นเองนะครับอ่ะ Where is the apple? แอปเปิลลูกนั้นอยู่ตรงไหนอ่ะลองตอบดูสิครับจากหน้าที่แล้วนะฮะเราจะบอกว่า
ตอนนี้ถึง where แล้ว
แอปเปิลลูกนั้นอยู่ในกล่องต้องพูดว่ายังไงครับ The apple is in the box นะฮะ The
คลิปเรียน Online Class of University ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะก็เป็นคลิปเรียนออนไลน์เทอมแรกปีสองของแพรนะคะทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะช่วงนี้ก็แบบเรียนออนไลน์แล้วนะทุกคนก็ต้องแบบเข้าใจนะคะแล้วก็เข้าใจเด็กๆด้วยนะคะสมัยนี้คือแบบ จ้องหน้าจอคอมนะคะแบบโน้ตบุ๊กตลอดทั้งวันเลยนะคะทุกคนแล้วก็ ต้องเข้าใจนะคะตอนนี้ก็เข้าใจสถานการณ์โควิดด้วยนะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะทุกคนสู้ๆนะคะเราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย